ครับวันนี้จะเป็นการถ่ายทอดวิธีการตั้งวาล์วครับตั้งวาล์วกับเครื่องอเนกประสงค์ทั่วไปซึ่งตอนนี้มันก็มีหลายยี่ห้อทั้งของจริงของไม่จริงนะครับ หลักการมันก็เหมือนกันหมดนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเครื่องรุ่น 5.5 ครับ นี่ครับ 5.5 มันก็แล้วแต่จะใช้งานนะครับใช้งานอะไรก็ได้สูบน้ำ หรือพ่นยาหรือว่าตัดหญ้า ตอนนี้คือจะบอกเทคนิคการตั้งวาล์วนะครับ ง่ายๆมีประแจเปิดออกมาแล้วก็ ประแจสำหรับตั้งวาล์วแค่นั้น เดี๋ยวลองดูนะครับ หลักการตั้งก็เหมือนกันทุกรุ่นครับไม่ว่าจะเป็น3แรง5แรง6แรง7แรง8แรง9แรงก็เหมือนกันหมด แต่ว่ายิ่งใหญ่เราก็ต้องให้มันห่างกว่านะครับ เครื่องเล็กๆเนี่ยมันก็ สามารถเอาชิดได้มากกว่ารุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่เราต้องให้มันห่างกว่ารุ่นเล็กครับ เพราะว่า รุ่นใหญ่เนาะเหล็กมันใหญ่มันขยายตัวได้มากกว่า การตั้งวาล์วเราต้องนึกถึงคำนึงถึงว่า เหล็กเมื่อมันร้อนมันขยายตัวนะครับ เราคิดว่าถ้าเราตั้งขนาดนี้เวลาเครื่องร้อน มันขยายตัวมันก็จะยันไป ใช้ความรู้สึกครับ เรื่องฟิลเลอร์อะไรพวกนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ใช้ความรู้สึกกันเนี่ยเราตั้งครั้งสองครั้งมันก็ดีแล้วก็เคยแล้วครับอันนี้อาศัยความคุ้นเคยเอาอาศัยความเคยชินเอาครับ ถอดฝาครอบง่ายๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จครับ เดี๋ยวก่อน ลองติดฟังเสียงก่อนเนาะเดี๋ยว อย่างวาล์วเนี่ยครับเวลาห่างมากมันก็ดังมากนะครับ ห่างน้อยมันก็ดังน้อย ถ้ามีระยะให้มันน้อยเกินมันเงียบแต่ว่าเวลาเครื่องร้อนมามันขยายตัวก็วาล์วยัน มันกำลังอัดก็ไม่ดีก็มีผลเสียครับ ลองดูนะครับตัวนี้ เราลองติดเครื่องฟังเสียงก่อนนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเสียงมันจะไม่ดังมากนะครับมันจะไม่เหมือนวาล์วอีกแบบนึงนะครับ แบบนี้มันจะลดเสียงดังได้ เนี่ยและการตั้งของเรา ตอนนี้เราก็มาหมุนดูจังหวะนะครับ เราไม่จำเป็นต้องถอดหัวเทียนก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ถอดหัวเทียนนี้เราก็จะต้องหมุนตามทิศทางการหมุนของเครื่องนะครับเราดูว่าเวลาดึงมามันหมุนทางนี้ มันหมุนทางนี้นะครับ แล้วก็หมุนไปตามทิศทางการหมุนเนี่ย เพราะ อะไรเพราะว่า เวลาเราหมุนตามทิศทางเนี่ย เวลาจังหวะอัดเนาะตอนไอดีอัดเนี่ย มันจะมีไอ้ระบบยกวาล์วไว้นิดหนึ่งครับมันทำให้วาล์วไม่อัดสนิทมันก็หมุนไปได้ง่ายนะครับเนี่ยมันก็หมุนไปได้ง่ายเลย นี่ครับ แต่ถ้าเราหมุนสวนทางนี่มันกำลังอัดจะมากเลยนะครับจะหมุนไปไม่ได้ ถ้าหมุนสวนทางเราต้องได้ถอดหัวเทียน ตอนนี้เราดูว่านี่เรามาหมุนตามทิศทางมันนะครับ เนี่ยมันก็หมุนง่ายนะ นี่ครับ เนี่ยมันก็หมุนไปได้ แต่ถ้าเราหมุนสวนทางเนี่ยมันจะหมุนยากนะครับเนี่ยกำลังอัดมันจะดีดนะครับ นี่ครับมันจะหมุนไปได้ ตอนนี้เราก็สังเกต จังหวะ overlap ก่อนนะครับตอนนี้คืออันนี้คือลูกสูบสูงสุด overlap นี่ครับ นี่ overlap แล้วก็หมุนไปอีกรอบนะครับให้ลูกสูบขึ้นมา ตอนนี้นี่ลูกสูบขึ้นมา นี่ครับนี่ลูกสูบขึ้นมาแล้ว เนี่ยจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะตั้งวาล์วครับ ตอนนี้จังหวะตั้งวาล์วแต่ถ้าเป็นจังหวะ overlap เราหมุนดูอีกทีเนาะหมุนไปอีกรอบนึง ให้หมุนผ่านไป overlap เนี่ย แต่จังหวะนี้ วาล์วจะไม่ขยับเลยนะครับเพราะมันวาล์วมันจะยันกันเนาะ นี่ overlap หมุนไปอีกรอบลูกสูบขึ้นสูงสุด ลูกสูบขึ้นสูงสุด นี่จะคือจังหวะตั้งวาล์วแล้วนี่ครับ นี่จังหวะตั้งวาล์ว เนี่ยเราหมุนโยกซ้ายโยกขวานะโยกซ้ายโยกขวาเสร็จแล้วเราก็มาดึงขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงตอนแรกเราตั้ง ID ก่อนนะครับ อันนี้มากไปอันนี้คือวาล์วห่างไป นี่ครับ มันขยับได้มากเกินเนาะ เราเอาให้มันขยับได้นิดหน่อยครับ ถ้าเรานึกถึง ไอ้ความหนาของกระดาษเราก็ประมาณ4ชั้นกระดาษเนาะให้มันโยกได้ประมาณนั้น นี่ครับ นี่ถ้ามันห่างแล้วก็ตัวไอเสีย โหทั้งสองตัวนี่ห่างมาก ตอนนี้ เรามาตั้ง ID ก่อนนะครับ จับไว้ ตั้ง ID ก่อน เราหมุนเข้าไป ต้องหมุนให้ มันโยกซ้ายขวาได้สุดนะครับ ให้มันได้สุดอย่างนี้เนี่ยทั้งสองข้างแล้วก็ยกดู ยกดูได้แล้วก็ขันเลยครับ นี่ครับให้มันโยกซ้ายขวาสุดเลยนะครับ แล้วก็โยกขึ้นลงได้ เนี่ยเวลาเราขันไป มันกดเข้าไปเนาะเนี่ยสังเกตนี้เกินไปละ ซ้ายขวาสุดไม่ได้ละเนี่ยอันนี้ถ้าแบบนี้แล้วเครื่องจะไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยถ้าอย่างนี้เราต้องคลายออกอีก คลายออก เนี่ยให้มันโยกซ้ายขวาสุดอิสระนะครับเนี่ยให้มันโยกนี้และให้มันยกได้นิดหนึ่ง ได้ ทีนี้เราล็อก เรา ทั้งสองตัวเท่ากันเนาะเอาละ แล้วก็โยกดู นี่ได้แล้วก็ยกขึ้นลง นี่ได้เลยครับ เข้าซ้ายขวาสุดๆเลยชนไปชนมาแล้วก็มีช่อง ยกช่องฟรี เนี่ยได้ ตัวนี้มันมากไปเนาะเดี๋ยวเราต้องตั้งเข้าอีกหน่อย แต่ไอเสียต้องห่างกว่าไอดีนะครับเราจำว่าไอดีขนาดนั้น ไอเสียห่างกว่าไอดี ห่างกว่าแค่ไหนให้มันรู้สึกได้ว่าห่าง ตอนแรกให้มัน ขันเข้าไปนี่ไม่ได้ละคลายออกมา ให้มัน ซ้ายขวาได้สุด แล้วทีนี้เรามายกขึ้นยกลง ให้มันห่างกว่าไอดีนิดนึง ไอเสียให้ห่างกว่าไอดีสำคัญคือทั้งสองตัวต้องให้มันอิสระให้มันชนซ้ายขวาซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็มีช่องฟรีเนี่ย แต่ต้องคำนึงถึงว่าเกิดว่าเราอัดตัวนี้เข้ามันก็เข้าในนะเราต้องขันนอกออกมาหา ข้างในออกมาหาตัวนอกด้วย นี้ได้แล้วครับ คือไอเสียจะห่างกว่าไอดีนิดนึง นี่ครับ เพราะวาล์วรุ่นพวกนี้มันจะไม่ค่อยดังเนาะมันจะไม่เหมือนวาล์วอีกแบบนึง เราก็นึกไว้ว่าเหล็กเวลามันร้อนมันต้องขยายตัววาล์วเมื่อมันร้อนมันต้องขยายตัวนะครับมันก็จะทำให้มัน ยาวขึ้นมาอีกเนาะวาล์วที่แบบปกตินะมันก็จะยาวขึ้นมันก็จะมา เหล็กทุกอันมันก็ขยายตัวเนาะ ถ้ามันยันมันก็มีผลเลยครับเครื่องก็ มีปัญหาเลย อันนี้แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ใส่เข้าไปเลย เวลาขันน็อตนี่ก็ต้องสังเกตนะครับถ้าขันเข้าไปนิดเดียวมันฝืดนี่ใช้ไม่ได้นะครับต้องคลายสักขันเข้าใหม่นะครับมันจะต้องไม่ฝืด เพราะบางครั้งมันใส่ไม่ตรงเนาะเกลียวมันจะปีนถ้าเราอัดเข้าไปมันก็เสียนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองดู ต้องชกด้วย เนี่ยบางทีเราตั้งวาล์วยันไปมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ บางทีก็ไม่ติดก็มีนะถ้าวาล์วยันไปนะ ต้องให้มันห่างไว้หน่อย มันข้อดีของการตั้งวาล์วห่างก็ช่วยลดความร้อนของวาล์วนะครับ เพราะว่าวาล์วเวลามันห่างเนี่ยกว่ามันจะยกลอยขึ้นมา มันก็ใช้เวลานานกว่าที่วาล์วชิด ตอนวาล์วที่มันปิด มันก็สามารถระบายความร้อน ลงสู่แท่นวาล์วได้เนาะ เครื่องนี้ก็ค่อนข้างหลวมนิดหน่อยครับติดขึ้นมาแล้วควันขาวออก แต่ก็ยังสภาพใช้ได้นะครับ ขณะนี้ก็ยังใช้ได้อีกนานอยู่ง่ายครับไม่ต้องมีเครื่องมือหลายอย่างมีใช้ประแจ3ตัวนะครับ แต่เราถอด1อัน เบอร์ถอดนี้บางรุ่นก็เบอร์10เนาะบางรุ่นก็เบอร์8ถอดฝาครอบแล้วก็มีตัวตั้งวาล์วก็ใช้เบอร์10กับเบอร์14บางรุ่นก็ใช้เบอร์12ก็แล้วแต่ ใช้อันนี้ใช้3ตัวนะประแจตัวนี้ขอแนะนำอีกอย่างครับตัวนี้ต้องมันถ้ามีเวลาว่างถ้าได้ถอดอะไรก็มาถอดนี้ด้วยนะครับ ถอดถ่ายทิ้งอ่ะเวลานะเกิด น้ำมันสกปรกเนาะ หรือน้ำเข้าเนี่ย มันก็อยู่ข้างล่างนะแล้วก็ถ่ายทิ้ง นี่มันก็ไม่ยากครับเวลาน้ำสมมติว่าน้ำมันเข้าไปมันก็ อยู่ก้นเนาะ แล้วก็แค่เนี้ยแค่หมุนออกแล้วก็ขันเข้าก็จบครับ